สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับพบปะกับจ่ากวางพี่น้องครับ มื้อนี้เอาเหลากุ้งนะครับเหลากุ้งสะดุ้งน้ำฮ้อนกับปลาหมึกรวมๆใส่กัน แล้วก็มีเส้น นี่เส้นข้าวปุ้นข้างหลังแล้วก็เอาใส่กระเทียมเจียวนั่นเลยพี่น้องมา แซ่บๆมีซ้ำนั่นละมั้งนะกับผักบุ้งประดับประดากันไป โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง แซ่บแล้วล่ะพี่น้องมื้อนี้ เมนูตำ แซ่บๆเพิ่นว่า <laughs> กันว่าแซ่บๆเนาะแซ่บๆดิ อื้อหือ อืม กุ้งลวกกรอบอื้อหือ อืม มา เอาใส่กับ ปลาหมึกดูบัด เอา อืม อืม หอมเจียมเจียว โอ้ย เบิ่งเส้นข้าวปุ้นจากว่าเหนียว มาม้วนกุ้ง มาม้วนปลาหมึกก่อนมาม้วนกุ้ง โอ้ฉ่ำๆ อืม อืม อืมอันนี้ผักกาดหิน วาซาบิอีสานเฮา พู้นน่ะ อืม ขึ้นดังปึกเลย เอาใส่กันนะ กับปลาหมึกกันนะเป็นจั่งใดกับวาซาบิ อืม แบบอัน ลวกก็กรอบดีครับ กรอบก็แบบสด กุ้งสะดุ้ง จักเทื่อกัน เบิ่งน้ำปลาแดกจากหวังเลยพี่น้อง อืม ความเหนียวของเส้น อืม นี่ โอ้ยเหนียวเลยเอาเด็ดออก อ๋อ น้ำปลาแดกตักใส่ ลุยครับ อืม นี่ เพิ่มความแซ่บ บักกอกครับน้อง <laughs> เปลือกมัน คำว่าเนี่ยคือจังโซดาเนี่ยครับ มันเพิ่มความซ่า สมสมซาซา เหนียวคักขนาด เบิ่ง ผักกาดหิน เย้อืม อื้อหือ น้องครับ หินขึ้นดังปุ๊บปุ๊บเลย อืม เจียวเจียว หอมหอมเจียว อืม ครับนัวใส่กัน เอา พอพี่น้องครับ แซ่บนัวใส่กัน นะครับเมนูแซ่บๆนะครับ เหลา เหลาหมึกกุ้งสะดุ้งน้ำฮ้อนนะครับแล้วก็เม็ดกระถินแก่ฝากพี่ต้อนน้องคือเก่านะครับพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ